เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาที่เจาะรูใหญ่ไปแล้ว เกลียวปล่อยเนี่ย ไขเข้าไปแล้วมันหลวม เนื่องจากว่าดอกดอกสว่านมันใหญ่ไป ดอกเล็กมันหักก็เลยใช้เบอร์ดอกใหญ่พอเจาะไปเนี่ยมันผ่านไม้แล้วไปผ่านเหล็กแล้วมันทำให้ รูหลวม พอเรายิงน็อตเข้าไปเนี่ย มันจะเกิดการฟรี หัวน็อตหัวหัวเกลียวปล่อยไม่สามารถจมลงไปในไม้ได้ เราวิธีแก้ไขถอดออกมา เด็ดลูกปืนออกมา จากแผงจะใช้ ไขควงตอกหรือว่าเอาคีมหยิบออกมาก็ได้นะครับ แล้วเอาไปใส่ไว้ในรู รูที่หลวม แล้วก็ใช้เกลียวปล่อยอัดเข้าไป พร้อมกับตะปูตะปูลูกปืน มันก็จะไม่ฟรีมันจะเกิดความแน่นแล้ว หัวเกลียวปล่อยจะสามารถจมลงไปข้างในได้